อ้าวสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ริมทะเลนะครับหาดสำเร็จนะครับอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอยู่วันนี้อยู่กับร้านอวนท่าชนะนะครับนี่วันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องที่สนใจในอวนเข็นนะครับรักการหาปลาริมทะเลนะครับ นี่เรานะครับถ้ามีอวนเข็นอย่างนี้นะครับ <laughs> เราเราแม่แมวครับเราไม่จำเป็นต้องมีเรือนะครับไม่ต้องมีน้ำมันนะครับเรามากันสักสองคนนะครับกินข้าวให้อิ่มนะครับ มาแล้วก็มาเข็นมาชักอวนนะครับ นี่นี่ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเลยครับนะไม่ต้องมีน้ำมันไม่ต้องใช้เรือก็เข็นได้นะครับลงทุนแค่ สามพัน บาทเออหัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันต่างกันยังไงนะครับหัว สี่พันห้าร้อย นี่คือความยาวหมอนครึ่งนะครับหรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรส่วนหนึ่งหมอนนะครับ สามพัน บาทนะครับหรือประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับหัวนี้จะยาวกว่าหัวหมอนห้า ห้าสิบเมตรนะครับอันนี้เขาเลยเรียกว่าหมอนครึ่งนะครับก็คือหนึ่งหมอนต่อกับอีกครึ่งหมอนนะครับนี่เขาเรียกความยาวหมอนครึ่งนะครับถ้าเอาเอาเอาสงสัยอีกว่าทำไมถึงไม่ทำสองหมอนสองหมอนยาวครับยาวถ้าว่าหาดไม่กว้างพอนะครับเนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนหาดนะครับถ้าหาดไม่ยาวพอนะครับให้อวนขึ้นนะครับ ขึ้นหน้าแคบนะครับปลามันจะลอดฉีกหูหมดนะครับเพราะปลาทะเลเป็นปลาที่ฉลาดนะครับ นี่พามาดูกันต่อนะครับอันนี้เป็นหัวสองเซนแปดนะครับลึกยี่สิบห้าไอ้เบอร์ไม่ใช่ลึกเจ็ดสิบห้าเบอร์ยี่สิบห้าสับสนเรื่อยเลยผมเนี่ย แต่ที่ผมแนะนำนะครับคือตาสามเซนนะครับไอ้นี่มันจะทึบหน่อยอันนี้ ราคาไอ้นี่ไม่ใช่ สี่พันห้าร้อย ครับไอ้นี่ถ้าเป็นสองเซนแปดนี่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับแต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นเบอร์สามไอเป็นตาข่ายสามเซนนะครับจะ สี่พันห้าร้อย นะครับนี่อันนี้ของผมใช้อวนตาเรือใบหมดนะครับ อวนตาเรือใบเชือกสองมิลครึ่งไอ้สามมิลครึ่งนะครับเฮ้ยผิดสับสนอยู่เรื่อยผมอะนี่ นี่ครับของผมนี่อันนี้จะเป็นตะกั่วใช่ไหมพี่น้องนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะฉีกให้ดู นี่นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ นี่นี่นี่อันนี้นี่ดูตรงนี้นี่นี่ตะกั่วนะครับแล้วของผมจะมัดตรงกลางด้วยครับนี่ ตรงกลางระหว่างตะกั่วนะครับเนี่ยเนี่ย นะครับบางที่นะครับไม่ใช่บางที่ครับผมว่าเกือบทุกที่ครับเขาไม่มัดให้แล้วครับเพราะว่าคนมากเขาเสียเวลานะครับ นี่ของผมนะครับมันเลยทำช้าพี่น้องก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า งานของเราเป็นงานที่ละเอียดนะครับเราไม่ไม่ได้เน้นคุณเราไม่ได้เน้น ปริมาณนะครับเราเน้นคุณภาพนะครับงานที่ออกไปเลยช้านิดนึงนะครับนี่โอ้โห สวยงามครับพี่น้องขอบคุณครับสุดยอด